หนูอโหสิกรรมให้เขาค่ะมันโล่งใจแบบบอกไม่ถูกผู้หญิงบอกสำนึกผิดมากเขาบอกละอายใจ เยี่ยมเลยครับถ้าเราทำได้นะใจเรามันจะรู้สึกอย่างนั้นแหละครับใจมันจะสว่างผมเรียกว่าใจสว่างใจมันจะเบาใจมันจะสว่างใจมันจะโล่ง ใจมันจะเป็นธรรม ใจมันจะ มีแสงสว่างเกิดในใจมันเป็นคนที่ มันเป็นเรื่องที่จะต้อง รู้สึกได้เฉพาะตน วันนี้พูดให้ใครเข้าใจมันไม่ได้เข้าใจทุกคนหรอกถ้าคนที่ไม่ได้เข้าถึงตรงจุดนั้น เราอาจจะแสงสว่างนั้นของการอโหสิกรรมมันเป็นยังไงมันสว่างยังไงมันรู้สึกยังไงมันไม่มีใครเข้าใจหรอกจนกว่าเราจะให้อภัยหรืออโหสิกรรมได้อย่างแท้จริงครับ มันคือการยกระดับจิตใจด้วยนะทุกครั้งที่เราสามารถอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำร้ายเราหรือทำให้เราเสียใจหรือเรา คนที่ทำให้เราทุกข์ใจได้นั่นคือการยกระดับจิตใจตัวเองขึ้นหนึ่งเลเวลจิตใจเราจะสูงขึ้นทันที เราจะสูงกว่า สิ่งที่เขาอยู่ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเราผูกใจโกรธผูกใจแค้นจิตใจเราจะไหลลงต่ำทันทีเช่นกัน เหตุปัจจัยที่มันเป็นบททดสอบเราเนี่ยมันมีการ up level up ขั้นกับลดเลเวลนะ ถ้าเราไปติดความโกรธความแค้นเราถูกดึงลงไปอยู่ในที่ต่ำเรียบร้อยเราก็จะไปอยู่ เรียบเพียดินแทมอยู่กับเขานั่นแหละเขาอยู่ตรงจุดไหนเราก็ไปอยู่จุดเดียวกันกับเขาเพราะฉะนั้น นอกจากที่การอโหสิกรรมมันจะช่วยทำให้เราดีขึ้นสูงขึ้นสว่างไสวแล้วมันยังไม่ทำให้เราต่ำลงด้วยเพราะฉะนั้น มันเป็นเหตุที่รู้เห็นได้เฉพาะตนเราต้องเข้าถึงมันก่อนเราถึงจะเข้าใจว่าแสงสว่างนั้นมันเป็นอย่างไร อยากให้ทุกๆคนได้ลิ้มลองกันนะครับว่าการอโหสิกรรมนี่มันไม่ใช่การช่วยเขา มันเป็นการช่วยเรา มันเป็นการยกระดับตัวเองแล้วมันเป็นการปลดปล่อยตัวเอง ไม่ให้เราไปผูกกรรมผูกโกรธผูกแค้นผูกเกลียดไว้ตรงนั้นพอเราไปผูกไว้ตรงนั้นนะชีวิตเราก็จะเจอแต่แบบนั้น หลายๆคนผมเคยเตือนไว้ว่า ผมเคยบอกไว้ว่าคุณรู้สึกหรือสังเกตไหมว่า ชีวิตคุณน่ะเลิกกับคนนี้ไปก็เจอแต่คนเจ้าชู้เจอแต่คนนอกใจเจอแต่ประเภทนี้อยู่เรื่อยๆคุณรู้สึกไหมว่าทำไมคุณเวียนวนอยู่แต่กับแบบนี้ คุณลองย้อนกลับไปดูตัวเองว่าคุณเคยผูกใจโกรธผูกใจแค้นกับคนเหล่านี้ไหมอาจารย์มีสิจะไม่ให้โกรธแค้นยังไงเขาทำกับเราขนาดนี้ก็นั่นแหละมันทำให้เราไปไหนไม่ได้มันถูกตัวเองไว้ในกระแสตรงนี้พอเราผูกตัวเองไว้ในกระแสตรงนี้มันก็พบเจอแต่กับแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าเรายกระดับตัวเองออกไปจากตรงจุดนี้อโหสิกรรมให้เขาได้จิตมันจะหลุดพ้นเมื่อจิตมันหลุดพ้นนะเราจะเห็นหมดเลยว่า คนไหนที่มันจะเป็นคนแบบนี้สมมติมันมีคนแบบเดิมเข้ามาหาเรามาจีบเราเนี่ย จิตนั้นมันจะรู้ทันทีว่าคนคนนี้คบไม่ได้ มันจะพาเราออกมามันจะปกป้องเราจากคนเหล่านั้นทันทีเพราะใจมันอยู่กันคนละกระแสแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าจิตมันผูกความโกรธความแค้นอยู่เราจะเห็นเขาเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเห็นคนชั่วเป็นคนดีเห็นคนดีเป็นคนชั่วเราจะเห็นอย่างนั้นเลยเราก็จะปฏิเสธคนดีไปแต่เราจะรับเอาคนชั่วเข้ามาเอาคนที่ เจ้าชู้เอาคนที่นอกใจเข้ามาหาเรามันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราสามารถปลดปล่อยตัวเองได้จากการที่เราอโหสิกรรมให้เขาอันนี้ แนะนำนะครับต้องทำกัน มีบางคนที่พอผมบอกให้อโหสิกรรมนี่ เปิดหนีเลยเลื่อนหนีทันที มันไม่พูดไม่เข้าหู แล้วแต่บุญเวรบุญกรรมใคร เราโกรธสามีเรามากกว่าค่ะครับผมคุณนัท ไม่ต้องไปโกรธเขาโกรธเขาทำไมโกรธเขาแต่เรายังต้องอยู่กับเขาก็ไม่ต้องไปโกรธ